ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไร และเรารักอะไร เราทำสิ่งนั้นได้ดีด้วย และหาเงินได้ด้วย มันเป็นความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตาม เราลองสังเกตตัวเองว่าเราชอบอะไรและเราไม่ชอบอะไร ถ้าเราชอบสิ่งนั้นจริงๆ เราลองทำดูไหม แต่ถ้าเรายังติดกับดักเรื่องของเราต้องทำงานประจำ เราทำเป็นอาชีพเสริมไหม เราไม่จำเป็นต้องออกมาเต็มตัวหรอก เราแค่ลองดูก่อน เราชอบ เรารักอันนี้ แล้วเราทำไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง สิ่งที่เราชอบ มันเริ่มเป็นธุรกิจเล็กๆ และมันสามารถทำเงินให้เราได้ด้วย เราค่อยออกมาทำประจำก็ได้นะ ถามว่าถ้าเราทำงานประจำอยู่ เราทำงาน 80% เราก็ได้เงินเท่าเดิม ถึงเราจะทำงานเต็ม 100% เราก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม ถ้าเราทำงาน 120% เราก็ยังได้เงิน 100% เท่าเดิม ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกเบื่อเบื่อ ลองหาอะไรทำใหม่ๆดูนะคะ ลองหาว่าเราชอบทำอะไร รักอะไร เผื่อเราจะได้เจอสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง สู้ๆค่ะ